ไปบ่ได้ติ โอ้ ได้ลงแล้วพี่ขวัญคนอ้วนๆ อ่ะ อันเดียวนี้คนอ้วนอ่ะ
เขาลดลงมาเนี่ย
ได้ ถ้าเอาลูกสาวเขาได้หมด
นี่เอง
อ๋อ ถ้าขึ้นรถมาต้องมาจอดตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ที่จะขึ้นรถไปทางนู้นทางนี้ก็ต้องขึ้นตรงนี้
ประมาณนั้นแหละ เหมือนหมอชิต เขาก็จะหมู
เขาอยู่เลทอะครับ ไปไม่ออก
แล้วต่อแล้วไปเอา เอา จะไม่ได้
เรือจะประตูชัยเนาะ เออ จะประตูชัยแล้วก็รู้แน่ ก็พอลงมา ดาวโต เที่ยวเลย ถ้าเจอที่เรารถท่าเดี๋ยวนี้เราจะรู้เช็ดออกไปใช้เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้เช็ดต่อเดี๋ยวเรารู้
กระทรวงป้องกันประเทศ ป้องกันอะไรนะ
ความปลอดภัยหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ สงบ สงบอ่ะ
เอา ก็คือถ้ามันสงบ มันคือป้องกันไม่มีความสงบใช่ไหม ป้องกันความสงบไง จริง กระทรวงป้องกันความสงบไง
เขาสูงหลายนะ บ้านนาเตียวเป็นนายบ้านกับตัวสูงอยู่แล้ว เป็นนายบ้าน บ้านนาเตียว
ลูกคนตาอยู่
<laughs>
Koj pom mas yog. ไหนพระราชวังอยู่นี่เหรอ
มัน
Nrad ne, พระธาตุ nrad ne, ประตูไช
อ๋อ มันได้ ใช่ ที่มันนอน
Los toj tod. แล้ว
บรรยากาศเนี่ย
มาเหรอ เคยเห็นเหรอ
ข้างบนนั่นเหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็น
ชั้นบนน่ะ คนมาเที่ยวแล้ว
เออ ถึงแล้วนี่ไง อาเดียจำได้ไหม เมื่อก่อนที่อาเดียตัวเล็กๆ อะเรามา
จำไม่ได้เหรอ อาเดียนะ
เดียเล็กเท่าอีเนี่ย
จำ
ได้ เท่าไอ้กี่ เท่ากับอีนี่แล้วเนาะ
5 ปีที่แล้ว
ไอ้อันรถส่วนตัวเขาเจ้าบ่หื้อจอดวะแถวนี้ จอดได้ทางใด ได้อยู่อะ
โอ้ รถนี่แหละเลี้ยว
Lawv twb theem li no ne pog. Lawv twb theem li no ne.
Theem no.
Ub kawg no ne. Tuaj ntxov muaj chaw theem tuaj lig tsis muaj. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດອັນສິ້ນປີເນາະ.
ເຂົາจะจัด ເຄົາດາວແລກນີ້
ສິ້ນປີນີ້ເນາະ.
ປີເຄົາດາວ.
ເຄົາດາວ ເຄົາດາວ. โอ้ย เขาดาวเสร็จไม่ทันอะไรละ เดี๋ยวเขาจุดพลุตรงนี้สวยมากนะ แม่เห็นเขาลงในยูทูบอ่ะ Txog kiag lawm lub ประตูไช Txog lub no thiaj txog teb chaws Nplog. Tsis txog lub no mas tsis txog teb chaws Nplog li na. Nce puag saud dim, koj puas nce? Nce puag saud, koj poj tas nce puag saud thaim duab zoo nkauj tshaj na. Pais, koj tsis pom lawv nyob saud? Cov puag saud, koj tsis pais koj zaum hauv no, koj zaum hauv no ib leeg os. Ib mus tas ho. Nws tias nws nkees li no. Pais, pais ua tiag muag. Tiag muag pais. Pais pais pais, let's go, let's go.
Tsheb ntoo coob tas tas. ไปไหม ไป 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 ไปก่อนนะคะ Puv tsuag no thiaj yog tuaj txog.
One, two, three.
Mus pem los? Mus pem los kuj mus mas. Pais pem no na พี่ขวัญ พี่เดีย อะไรอ่ะ ขึ้นธาตุหลวง Tsis yog ธาตุหลวง ขึ้น ประตูไช thiab. Thaum ub tuaj ib zaug tsis kam nce, zaum no tuaj mas yuav nce kom tag thiaj li tag. Ces lawv muab pheej yig no koj puas yog? Kuv kuj hais lus Nplog rau nws. ไปละ ถึงละ โอ้ย ลมเย็นๆ เฮ้ย เฮ้ย พ่อ เดี๋ยวพ่อตกอันตรายนะ เฮ้ย เออ ขึ้นไปข้างบนเหรอ หิวน้ำเลยเนาะ เราไม่เอาน้ำมา แต่เหมาน้ำมา แต่เหมามีน้ำนิดนึง พอประทังชีวิต อีได้น้ำมนต์หรือเปล่า แล้วหลีได้น้ำมนต์หรือเปล่า คิดว่าสุดแล้ว ยังไม่สุดอีกเหรอ
อีกชั้น
เลยหนึ่งชั้นเหรอ เออ เออ แต่ละไงเราต้อง อันตรายนะก็พอเนี้ย อ่ะ เจ้า อี เอาไม่ได้เหรอ อีนี่ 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 นี่ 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 ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่
แม่ เป็นแบบนั้น บอกให้
Txoj kiag saum no. อันตราย dhau. Yog koj yog hab yog lawv muaj ib tshab ntawd yog. อู้ ดอกไม้ไงอี เดี๋ยวรอเขาเปิดไฟแล้วเปิดพลุแสงสีเสียงตรงเนี้ย เขาจะเคาท์ดาวน์อ่ะ เออ คืนนี้เขาจะเคาท์ดาวน์วันที่ 31 31 เดือน 12 ปี 2024 Puag nram lus dub dawb puag nram. Pab.
ดูทางนี้ก่อนสิ อย่าเพิ่งลง กำลังขึ้นมาถึง นี่ทางนี้จ้า Nroog Vias Cas nawb, nroog Vias Thias nawb. Nroog Vias Cas nawb. ไป ถ่ายเสร็จแล้วก็ไป
เอ้า ลืมกดถ่ายแม่ง
บายบายประตูไซเร็ว บายบายประตูไซเร็ว เราสิไปบ้านแล้ว อีกกี่ปีเจอกัน อีก 5 ปี 6 ปี 10 ปี เจอกันใหม่
บ้านอยู่ไหนเอ้ย
บ้านอยู่เชียงราย
อยู่ริม
ไปอีก 9 กิโลเมตร
Tawm pais lauj. Los pom ib pliag ntshis yam npau suav xwb mas yom. Npau suav, npau suav tseeb zog yom. Tsis muaj ves las ces zoo no tiag deb deb.
Nag hmo peb hla tau sab no peb thiaj li peb mus deb mas.
Yog.
Peb hla tau sab no tag kis no peb sawv ntxov los npaj ces
tsam no peb pais, tsam no ces peb thav pem Mees Fwm mas yom.
Peb ua tim kuj tsis ntev.
Yog peb ua ntawd ces peb thav Mees Fwm ces peb mam los ho yom.
Ib xuab moos peb twb hla dhau tas ne.
Peb tuaj lig ne, peb tsis tuaj ntxov nkaus ne hais.
Tawm plaws ntawm Mees Luam, Nab Khos Luam Vias Cas los mus pem roob. Mas koj tsis noog txoj kev yog qhov twg peb puas nco qab na mas.
GPS twb mus ne.
Ua yog kawg yom. GPS twb qhia peb ne yom.
Nco qab
Peb Hmoob tuaj mus
Peb pom tej lub lab khoj noom no ntau theem peb yuav khoj noom rau lawm no. ถึงแล้ว Chaw khau, chaw khau txoj kev khau mus pem roob dab tsi no, pem dab tsi no, Moos Cab. Xais Xoom Npus pem Moos Cab mus no nrad npaum li Kham Xais los. Mus txoj no nrad ces mus tshuam tod kev tod ces mus rau Xeev Khuam Phij Khuam, txoj no mas zoo os.
Hais koj mloog lus.
No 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 no, theem yuav qhob noom tso.
Ub, los pauv tau zoo nkauj tshaj.
Txawm thaum ub peb tuaj, thaum ub peb tuaj ob lub tsev xav las a. Koj tsis theem zoo zoo ne, noj no thiaj li mas ub khoom qab sas. Txog thang khauj Moos Cab, yuav zaub mov noj tau. อะไรอ่ะ Yuav ob las, ob las no koj ob las. Cov no, cov no ob las mas cov no. อันนี้แกง อันนี้แกง อันนี้ ob las no.
แม่นแล้ว อันนี้
Ob ยัง
แซ่บๆ อันนี้ ออหนัง
Ob หนัง เอา
ห้าหกอันพอ
อันนี้หมกยัง
ตัวใด หมกปลา
หมกปลา ปลาหยัง
บ่ ปลานิล
ปลานิล
แม่นละ
เอาอีก เอาอีก ขอหมกมา
ปลาน้อยบ่มีจ้ะ มีแต่ปลาหนัง
เอาอันนี้ จ้ะ สองโต
อีกขอส้ม
เออ ส้มผัก
ส้มผัก อันนี้แจ่วยัง
แจ่วเผ็ดจ้ะ
กินเนื้อนี่ไหม พ่อกินอะไร อันนี้ไข่จะได
อันนี้แม่นยัง
ช่วยอาจารย์เนอะ เออ อันนั้นเนื้อหรือเปล่า ตับ มกเกอร์ อาเจียว อาเจียว อันนี้แอบหยัง กินส้มติ เอาชิ้นส้มอันหนึ่ง ซอง ไปทางในเนาะ อีกินปลาไหม หมูนี่ไข่พวงเท่าไหร่ เอาหมูแหมห้าอัน หมกปลานะ มา เดี๋ยวเขาจะ
หมกปลา
Paj Iab. Noj mov. Noj mov ทางเข้า Noj mov moos cab no. ทางเข้า ทางเข้า
Peb yoo no pem moos cab peb plab tos.
ไม่ทำให้ ไม่ทำให้
Peb nyob sab tod.
Mov thaum ntawd tseem muaj ob lub tsev me lub tsis ho.
Mus sab tod. Cov lawv nyiam.
Hả?
Nyob mus txog me qab.
Yus qab saj.
Ntoo ntoo thiaj qab.
Ntoo thiaj qab. Cas tsw txawv. Tsw txawv yom.
Tsw ntsuag ntsuag los?
Tsw txawv.
Tsw zoo yam los. Mus xij hab coj.
Mov tawm tas. Mas tau qeeb tag. Tau. Kev no thaum peb tuaj lawv tsis tau pleev cov xi mas no yom. Cov no lawv pleev xi mas seb lawv pleev xi mas puas thoob a. Pleev xi mas xi mes.
5 ปี 6 ปีที่แล้ว
5-6 ปีที่แล้ว
ชื่อว่า
แล้วก็จะ
ชื่อว่าอะไร สี เอ๊ะ ขอโทษ
Mas zog.
ขอโทษเลย พูดเป็นแล้วทำไมเดี๋ยวนี้เป็นใบ้เนี่ย ไม่พูดเลย
Tiag ces tsis tau ntiav.
ฮะ
แป๊บนึง แม่ถ่ายอยู่ แป๊บนึง โอ้ ดูการ์ตูนตรงนี้ไม่มีสัญญาณเหรอลูก ไม่มีสัญญาณเน็ตดูไม่ได้ Txog kheev xais xom npus mus no. Puag nram los ntshe yog, tseem yog nram Nab Qhos Luam kab yom, los muaj nws thiab ne. Ua twb muaj ib tug xauv ntawm cas ho tsis muaj xas nyas no. Ntshe tsis yog Lav Cuaj ho, peb cov no ntshe yog Lav Cuaj tsis muaj. Wb tias cas.
Tsis hais thaum es tab ua ntawd kuv ua pas kas phais na. Nws kuv yog Lav Cuaj, Lav Cuaj muaj xas nyas kawg no.
Los es cas qhov no tsis muaj, tus xauv twb nyob ntawd ne, tus ntawd ntshe Lav Tsib os. Peb cov Lav Cuaj a.
ก็เธอบอกว่าเป็นเชียงขวาง
Nws tias txhais liam los los ces Lav Cuaj muaj dua no ne. สวยจัง ที่นี่ที่ไหนอ่ะ Xeem Mis a, Xeem Mis yom. Cov Xeem Mis os. Lub zos no peb noog lawv, lawv tias Xeem Xuas Mis, Xuas Mis, Xeem Mis, Xuas Mis. Tsis yog Xeem Mis. Es zos tsi os. Mas mas, ne ne ne, ua lawv txiav tauj los lawv ua tsi na. Ua cas lawv nquag luaj lawv tsis txiav tauj na. Ua twb tau txog lub ib hlis ob hlis cas txawm tsis txiav lawm. Ua twb lub ib hlis lawm yom, hnub no na. Tsis tau txog yom, tag kis yom. Hnub no twb xij pis lawm yom. Xis li บอกว่ายังไม่รีบ Lawv tej daim qub teb kho siab khuav, lawv tej daim qub quav nplej tes tsis yog tias cov sab tim Nplog no lawv teem tua zoo na ha.
ไม่ก็หนูอ่ะ อุ้ยพ่อ พ่อ
มันมาทางนี้อะ ทำไมมันมาฝั่งนี้ ทำไมมันมาฝั่งนี้ฮะ เออ นั่นไงชื่อหมู่บ้านอ่ะ ทำไมไม่อ่านชื่อหมู่บ้านอ่ะ เลยมาแล้วน่ะ เหมือนมันจะมาตรงที่เราเลยอ่ะ
แม่ปล่อย TikTok เองแล้ว
อะไรอ่ะ บ้านอะไรไม่รู้อ่ะ
Lawv muab xua coj ua nqaij qaub noj a.
โฮงหมอ เฮือนโพนวัน Txhob twg os. Txhob no puas yog os?
แม่ที่เขาเอาข้าวโพดไปบด บดนั่นนะ แล้วมัน เออ หมอกัว เออ สารหมอกัว
Xav tias koj lam nyob lam xav noj xuav.
Muab ua xyaw nqaij lawm, hnub hais ua nqaij xua nqaij xua mas thiaj ua.
Pus lev, xua los saib pus lev.
เขาเอาข้าวโพดมาใส่กับข้าวเนาะพ่อเนาะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วจะชิมว่าไงเนาะ หมอกัวซื้อกู้ไก่อะ
Mov kuam tsis ua tias tau noj. Ua tsis tau mov kuam noj. No cov zos tsis yus peb tsis paub li.
หมายถึงว่า pob kws li cog.
Lawv ua tshaj lawv luaj teb tas.
Tej dej hauv mas ntsuab xiab mus li
xu. Luaj lawv tej plas teb no. Ub, ntxhab li ntxhab no, luaj kom tag nrho ob fab roob na maum koj seb. Luaj tag nrho ob fab roob no ntxhab tag npaum no na.
Ub, noj rau toj pem ntshe ti nkaus qab.
Yog kawg. Vas nquag tas tas li. Txog lawv lub zos Xees Mis, no thiaj yog zos Xees Mis tiag tiag. Yog kawg yog qhov no mus tod mas lawv hu tias dab tsi no, mus tom Pha La Vej thiab dab tsi no, tej tod no. Yog kawg, txog tsaus ntuj no ces los thiaj tias yog peb los txog Xuas Mis ces tsum. Haus lawm a nab haus, a nab haus ntxuv saj. Neeg ho.
Nco qab tham qhia koj, hnub no lawv hu kom peb thauj neb mus ne, peb tuaj tas lawv puas hu neb os?
อะไรอะ อะไรอะ อารมณ์อะไร อารมณ์อะไร
เอาไป เอาเถอะ ไหนแม่ ไหนอะ
ไม่รู้
ไหนอะ ติ๊กตุ้มอะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ติ๊กตุ้มนู่นเหรอ
นี่ก็คือแบบใส่ผ้าถุง
Tsuj koj nco Hmoob nrad no. Koj tsis nug li ntawd rau phoj. Nug mas. Tsis yog liab khuav. Tsis yog npawg maj daus, npawg Toob Tau.
จำไม่ได้ว่ะ
Nws kom mus sab tom no thiab. Tsheb los phoj, koj tsis nco qab tsheb sab tod. Tsam tsheb los.
Tham tas koj cia li mus tim thaj.
ไม่พ่อ ถ้าเราจอดรถ
ไม่มีรถ
ไอ้แม่บอกว่าให้พ่อขับดีๆ เดี๋ยวเชมา
Tsheb los พ่อ เรื่องอ่านไม่เห็นเหรอ อะไร tsheb los tsheb los อะไรไม่เห็น
Mej tias tsam tsheb los mej hais tsis tas no.
Tsheb los พ่อ tsheb los พ่อ tsheb los พ่อ
Ua cas txoj no yuav me luaj no.
แค่ขับผิดเลนก็ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ Tsheb los พ่อ tsheb los พ่อ
Tsam tsheb los.
ยังไม่มีเลย
ไม่มีทางเล็กนิดเดียวเนาะ อีเนาะ
พ่อ
Twb hav zoo no mas tab tom khawb tshiab kawg zoo no. Nws twb hais li nws twb los tuaj no.
สำคัญไหม
Tuaj txog no.
Txoj no kev dua lub thiab tab sis mas cas peb tsis pom lub tsheb li no na. Los txog ntawd. Pom lub tsheb li, tsheb los txog ntawd.
แม่ อีไม่ชอบใส่รองเท้าเดี๋ยวเปื้อนหอย อีไม่ชอบลง อยู่คนเดียว
Nws tsis yog fo thiab nws mas
เนี่ยไปข้างบนนะ แต่ไม่สะอาด แล้วพ่อ พ่อเลอะหมดแล้วมั้ง พ่อได้ล้างไหม พ่อได้ล้างไหมแม่
Koj mus nrog nws hais koj na. Koj mus nrog nws hais
รถพ่อเนี่ย ไม่อยากไม่สะอาดอะ เนี่ย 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 ลงพ่อ
Ntuj los nag hoob xwb. Koj na, koj ntuj los nag. Thiab
Saib lwm lub thib kab, nej tsis saib tej zaum ntshe tsis muaj nem kab.
Ua qhov yooj yim ua ntej, txhob ua qhov nyuaj.
โรงแรมเหรอ
ยินดี
ถึงโรงแรมเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่
ไซสมบูรณ์ แขวงไซสมบูรณ์
ยินดีต้อนรับสู่
เทศบาล
เทศบาล
ทำไมถึงโรงแรมไม่รู้ล่ะ
ทำไมไม่ใช่จังหวัด ทำไมเป็นเทศบาลอ่ะ
ก็ในเทศบาลไง
อ๋อ ตรงนี้เทศบาลเหรอ
Ua fais ci ntsa ib, thaum peb tuaj tsis tau ntsa li no.
Ntsa le.
Thaum ub tsis yog xis le, xis le lawm.
Lawv ua loj loj kev loj loj kev av.
ว้าว สวยจังเลย
Qhov no ces kuj yog peb maub maub ib hnub yom, tsaus ntuj nti mam los txog ntawm lub nroog Xais Xoom Npus no na. Tej no mas nws txawv lawm thaum ub ntau yom. Thaum ub peb tuaj pas mas li 5 xyoo 6 xyoo dhau los yom, tej no Tsis tau txog, tsis tau muaj tej kev loj no txog tej no, muaj txoj kev me me xwb yom. Tam sim no mas lawv phab thas nas kawg li, fais ntsa iab yom. Fais ntsa iab thiab tej loos lees tej lis xom tej los phawj ntau kawg li lawm. Txawj phab thas nas li no ces zoo tshaj plaws li na. Qhov no yog hauv tua moos na, hauv lub nroog es Moos Cab yom, hauv tua txeeb vam ntag os. Qhov no ces yeej yog kev xim le lawm yom. Tuaj txog kiag pem no ces kuj kev zoo zoo lawm yom, tab sis qhov thas khauj nram los mas tsis tshua zoo li na, kev phem phem yom. Kuj zoo thiab mas tab sis muaj muaj qhov taub yom, ces mus tsis tshua laib yom.
พ่อไปอีกสิ หน้าร้านเขาอ่ะ
ไปอีกนิดนึงก็ได้
แม่ ทำไมอีมาใหม่ตรงนี้
Mus qhov twg os? Txhob daws quaj, daws quaj qhia kev rau. Tsis peb mus tsis.
Nej tsev puas nyob hauv qub tod?
Tsis yog, pem yog niam hlob lub. Pem niam hlob lub.
Kev loj txawv tas, txawv lawv ntshai os. Xav li,
ไม่เอาพรุ่งนี้ก่อน
Kuv yeej tias hnub no ntuj ntxoov ntuj los nag ne.
Los nag thiab.